พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีพิจิก ในเดือนกรกฎาคม หกแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องของการงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
โหเรื่องงานเดือนนี้นะคะ เขาเรียกว่าทีมทำงานนะคะ เป็นทีมที่เรียกว่าทำงานกับท่านมาอยู่นานแล้วนะคะ ทีมทำงานเขาเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่อนข้างดีนะคะ เลยทำให้ งานในเดือนนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นไปตามเป้าหมายงานเดือนนี้ดีมากๆเลยนะคะ ทำงานด้วยความ สุขใจนะคะในเดือนนี้ เรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหาเหมือนกันนะคะ เอ่อ เรื่องของรายจ่ายความฟุ่มเฟือยความที่เอาแต่ใจของเรานะคะ ตรงนี้จะทำให้การเงินเราค่อนข้างที่จะมีปัญหาติดขัดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ระวังด้วยนะเดือนนี้ เรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ มีมีปัญหาเหมือนกันนะคะ มีเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกันนะคะเรื่องของเหมือนกับแต่ละแต่ละคนแต่ละฝ่ายอ่ะก็จะมีหน้าที่ภาระของของแต่ละฝ่ายใช่ไหมคะ เลยทำให้ความรักเดือนนี้มันเลยไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะคะ จะต้องมีการพูดคุยกันในครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์